มองไปที่จุดเป้าหมายนะคะ แล้วก็ดึงช้าๆนะคะ แล้วก็กระชากแบบอย่างนี้เลยค่ะ จุกเนาะ
No buy
No buy here ค่ะ จุกๆ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเมย์ใครมาที่เกสรวิลเลจนะครับจิราชั้น2มาติดต่อคุณเมย์ได้ เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
อ่ะป่ะ
10 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ
ขอนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะคะ มาช็อปได้นะคะจิราแบงคอกนี้ ฉันจะหนีผัวเข้าบ้านยังไงซื้อของเยอะขนาดนี้จะมาซื้อชิ้นเดียวมีอยู่จริงไหมอะ ดูดิ No buy เดีย No buy เดียของฉัน
ไม่มีอยู่จริงค่ะ
ก็ได้มา 3 ชิ้นจุกๆนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณแทนก็น่ารักเนาะก็เป็น startup company ก็ไปอุดหนุนคุณแทนเยอะๆนะคะ แล้วก็ทางเซลล์แจ้งไว้ว่าถ้าปีของ Eddy Voyage365 นะ สามารถไปแจ้งที่ร้านได้เลยนะคะมีส่วนลด 20%ไปลองดูได้นะ คือ บรรยากาศแล้วก็location ที่ร้านนะมันจึ้งมากก็อยู่เกสรวิลเลจชั้น 2 ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปคุยแบบเข้าไปลองอะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเราเข้าใจเราเคยทำ retail มาก่อนเราชอบมากเลยเวลาลูกค้าเข้าร้านเนี้ยเราแบบเราชอบบริการลูกค้าเราชอบคุยกับลูกค้าแบบวันไหนแบบไม่มีลูกค้าคือจะเป็นอะไรวันนั้นคือแบบฉันจะเครียดมากเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนเวลามันผ่านไปช้ามากงั้น เพราะฉะนั้นเดินเข้าไปคุยกับเขาเนาะแบบเข้าไปลองเลยแบบ SA น่ารักมากนะคะ ก็ ไปค่ะ ชิ้นแรก packaging ก็คือนะ คุณแทนก็รู้อยู่เธอมีความเวอร์วังอลังนี้นี่นะคะ สวยงามอลังการแบบว่า black white แบบแอบมีความ Chanel ผสม Hermes นิดนึงนะ ได้กระชากโบแล้วค่ะ ก็มองไปที่จุดเป้าหมายนะคะ แล้วก็ดึงช้าๆนะคะ แล้วก็กระชากแบบอย่างนี้เลยค่ะ โรคจิตไหมล่ะ <laughs> ชิ้นแรกนะคะ อีดอกนึกว่ากล่องโรดิโอ เวอร์วังมากแล้วกระดาษข้างในก็คือสวยมาก มันคือ อะไรอ่ะอ๋อชิ้นนี้เหรอค่อยแกะ <laughs> เพราะว่า ถ้าแกะชิ้นนี้จะรู้เลยว่าเราซื้อกระเป๋าสีอะไร แกะชิ้นนี้ก่อน เหมือนเดิมนะคะ มองไป ที่วัตถุเป้าหมายแล้วก็ กล้องเกือบระเบิด <laughs> กล้องเกือบขาดค่ะ ก็ชิ้นที่2 packaging หรูหรูเวอร์วังอลังการมากเลยอ่ะ น่ารักไหมอะ FC มันคือตรันตันตรันน้องแบ็คชามนะคะ เป็นน้องหมา ซึ่งเป็นหมาของคุณแทนนั่นเอง น่ารักมาก เอ็ดเลือกสีขาวมานะคะ เพราะรู้สึกว่า มันง่ายกับการ combine นะ แล้วดูสติทรง stitch อะไรเงี้ย ก็ดูจากตาเองแล้วกัน อีดอก ถ้าใครเคยมี charm Rodeo ของ Hermes อะมันมีความคล้ายกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยหนังมันจะมีความแน่น มันจะมีความแข็งกว่าของ Rodeo เยอะพอสมควรของ Rodeo มันจะมีความนิ่มแล้วก็smooth แล้วก็soft แต่ว่าถ้าดูจากตาเปล่าก็คือ texture แบบใกล้เคียงกันมาก น่ารักเนาะ มาสีขาว เพราะว่าอันเนี้ย คิดว่า จะ match กับเราลองเอากระเป๋ามาเลยแล้วกันเห็นปะ มันคือสีขาวมันเป็นสีแบบ neutral ค่ะ มันสามารถแบบ combine ได้กับทุกใบอย่างเงี้ยมากับดำ เข้าใจไหม เข้าใจไหมมันได้กับทุก look อะพูดง่ายๆก็เลยเลือกอันนี้มา ก็ มาแกะกระเป๋ากันเลยดีกว่า
Are you ready?
ดื่มกาแฟก่อน เธอคิดว่าฉันซื้อสีอะไรมาคะ FC ให้เดา packaging ก็หรูหราหมาเห่ามากอีดอก ขอกระชากโบก่อนนะคะ ทำหน้าเหมือนเราเป็นคนโรคจิตนะคะ แล้วก็จับกระชากค่ะ กระชากอย่างเงี้ย เอาสิ เหนื่อยมาก <laughs> จะทำอะไรทำอะไรไปทำไมอะไรยังไง กล่อง packaging ไฮโซมาก FC I tell you มีความเป็น luxury อ่ะ มีความเป็น high-end อ่ะ กล่องใหญ่แข็งแล้วก็ปาหัวหมาตายเลยอ่ะ คือแบบ เขาคือคุณแทนเนี่ย น่าจะได้เรียนโนว์ฮาวจาก Hermes ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่า texture การวางกระดงกระดาษอะคือแบบ
นี่ก็จะมีอะไรวะ Made in Thailand ชอบที่แบบเขียนไปเลยค่ะว่า Made in Thailand มี Instagram มีนู่นมีนี่
มีสแตมป์วันที่ซื้อนะฮะ แล้วก็ jirabangkok มีนามบัตรให้ มีPrecious Leather ซื้อกระเป๋าExotic ร้านคุณแทนเนี่ยได้CITES ด้วยนะครับ ก็คือ สามารถ เดินทางต่างประเทศต้องมีใบ CITES ติดไปด้วยไม่งั้นแบบถ้าเขาตรวจแล้วมันจะมีปัญหานะคะ ใบที่เราซื้อก็ โอ้โห FC Dust Bag คือเวอร์วังอลังการมากอะเป็น velvet สีดำ แล้วก็มีความแบบเขา pay attention to detail มาก ๆ เลยนะ ดู J J นี่ก็คือจิราย่อมาจากนามสกุลคุณแทนนะคะ ก็คือจิราธิวัฒน์ไม่ใช่ค่ะ กระเป๋าไฮโซมาก ใครเคยซื้อกระเป๋า Saint Laurent อะ Dust bag มีความคล้ายคล้ายของแซงข้างในเป็น velvet คือไฮโซมากแก ไปค่ะ เราจะเปิดแล้วนะคะ ฉันเลือกรุ่นไหนมา one two three มันคือกระเป๋ารุ่น Everest นะคะ สี เหลือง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 คิดว่าคงเลือกใบนี้ครับคุณเมย์เพราะว่าสีมันจึ้งมากคืออยากจะเดินมาอารมณ์เหมือนคุณเด่นมากเลยฉันเอาใบนี้ใบนี้ใบนี้ แต่ว่าวันนี้ก็เอาใบเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าก็เออไหนๆจะซื้อแล้วก็ครบเซตเลยนะคะ ขออันนี้ด้วย card holder น่ารักดี
แล้วก็มี
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะถ้าแบบว่าเป็นแฟนคลับ Eddy Voyage 365 หรือว่า
ออฟ offer 20% เลยค่ะใช่
เอ้ยจริงเหรออันนี้ถามเล่นๆนะจริงเหรอโอเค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 
ใช่ใช่ใช่ 20% เลย
FC ถ้ามาบอกว่ามาจากเอ็ดดี้นะคะ 20% นะคะ
ใช่นอกจากจะ 20%แล้วค่ะยังได้สิทธิพิเศษจากบัตรเครดิตด้วยรับได้มีเกือบทุกแบงค์เลยค่ะตอนนี้
เออเลิศ
คุ้มมากๆ
เราต้องช็อปอย่างฉลาดนะคะ กลิ่นคือดีมากนะครับอันนี้เป็นหนังจระเข้พันธุ์ไทยนะคะซึ่ง grain สวยมาก grain ข้างหลัง grain ข้างเนี่ยข้างหน้าที่จะโชว์อยู่เนี่ยมันจะมีความเป็น grain เล็กๆ grain อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น grain ใหญ่แล้วพอมา touch up กับน้องเห็นไหมแกน่ารักไหมอ่ะ จะบอกว่าชอบใบนี้ตั้งแต่ตอนที่เอสอยู่เยอรมันละเห็นคือเราก็ดูชอบดูคลิปคุณแทนนะเวลาคุณแทนไป shopping vlog อะไรเงี้ยเราก็แบบเห็นนางถือสีเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันตอแหลดีแล้วเราก็เอสมีกระเป๋าสีนี้นะครับอีกใบหนึ่งด้วยแต่ว่า นั่นจะเป็น cross body แล้วมันก็จะเป็นใบเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เหลืองคนละเฉดกันอะไรเงี้ยอันนี้มันจะมีความแบบความ more mustard กว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าใช้กระเป๋าสีนี้แล้วมันค่อนข้าง complement กับ skin tone ของเราแล้ว ก็เลยแบบตอนแรกอาจจะเอาสีเขียวแต่รู้สึกว่าสีเขียวมีประมาณ10ใบ <laughs> ก็เอาสีเหลืองแล้วกันจริงๆก็มีทุกสีแล้วล่ะ ยังไม่มีทุกสียังไม่มีสี สีม่วงยังไม่มีปะรู้สึกกระเป๋าสีม่วงยังไม่มีแต่ก็ไม่เคยคิดจะอยากได้แต่ว่าไม่แน่นะ when the right time ทำหนึ่งวันนั้นไปดู กระเป๋า Chanel อยากได้มากแต่เขาไม่ขายก็โชคดีไปไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> กรีดอันนี้นะคะแล้วก็อ๋อที่เมื่อกี้แกะกล่องกลับไปน้อง F คุณน้อง SA เข้าใจดีมากนะคะคุณน้อง SA ก็เป็น FC ก็จัด card holder มาให้อีกใบหนึ่งน่ารักมากซึ่งเป็นหนังจระเข้กับหนังวัวปะมันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาพักควักออกมาอะไรเงี้ยจะได้เป็นเซตนะก็เก๋ดีแล้วก็มีแบรนด์ จิราเห็นไหมเป็นตัว J อยู่เนี่ยน่ารักดีสี เหลืองเอามาใช้ match กับกระเป๋าซึ่ง เอชอบนะ ที่รีวิวในช็อปนะมันจะเป็น magnetic closure นี่ แล้ว magnetic ก็คือดูดแรงแล้วก็มีตัว สำหรับใครที่แบบชอบทำ key หายเกี่ยวกุญแจรถเขียวอะไร เก๋ดีแต่ พอจับไอ้ฮาร์ดแวร์เอ็ดว่ามันสามารถ ทำได้ดีกว่านี้ตรงเนี้ยมันยังแอบเบาอยู่นิดนึงแต่ก็โอเคอะแต่คือหนังสวยมาก และหนังหอมไม่มีกลิ่นที่ต้องชมคือซิป ดีลื่นดีมาก บางแบรนด์คือแบบอย่างตอนกระเป๋า Celine เนี่ยซื้อมายังต้องแบบต้องมาแบบกูต้องเอาเทียนมาถูอีกเหรอวะ ข้างในเนี่ยนะคะจะมีสแตมป์อยู่2ที่ มีสตัมป์อยู่ตรงนี้โอ้ยมี serial number ด้วยเวอร์วังข้างในจะเป็นหนัง velvet นะคะเป็นหนังกลับ ชอบที่เขาทำ compartment แบบ thoughtful มากก็คือมี 2 ช่องนะครับ มีช่องซิปช่องหนึ่งซึ่งเก็บของที่แบบ secure แล้วก็อีกช่องหนึ่งเขาเป็นคือเรารู้เลยว่าคนที่ออกแบบกระเป๋าอะเป็นคนเข้าใจการใช้งาน เพราะว่า เออเนี่ยเป็น airport look เป็น airport bag น่าจะแบบ comfortable มาก หรือว่าจะไป fine dining ก็น่ารักนะฮะสีเหลือง จึ้งมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ unboxing แล้วก็ ช้อปปิ้งของ Eddy Voyage 365 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย